ครับผมอตอนนี้เราก็จะเดินทางไป ดูเครื่องยนต์เจ้าบักเบลอาร์เรากันนะครับ ที่เอามา พาฟิตเครื่องนะครับ เปลี่ยนใหม่ทุกชิ้นนะครับ ก็สำหรับสเต็ปก็จะเป็นลูกอ่าไซส์หนึ่งร้อยห้าสิบนะครับ ก็จะ ห้าสิบเอ็ดจุดห้า มิลนะครับ ก็ได้ช่างได้ทำเกาเกา port ไอ ดี และไอเสียให้แล้วนะครับ นะครับไอเสียก็จะประมาณนี้นะครับ แล้วก็ ไอ ดี ทั้งสอง port นะครับ ไอ ดี ฝั่งซ้ายนะครับ ไอ ดี ฝั่งขวา สวยๆกันเลยนะครับสำหรับลูกสูบไซส์หนึ่งร้อยห้าสิบนะครับ ก็เดี๋ยวจะลงคลิปให้ดูอีกทีนึงครับผม ตอนนี้เรากำลังเดินทางไปที่ บ้านช่างนะครับ ก็ไม่ได้เปิดเป็นร้าน ก็ทำที่บ้านนะครับผม โอเค เดี๋ยวเรา ว้าไปที่บ้านช่างกันเลยนะครับ โอเค ไป
Why you always in the mood? Fuck around acting brand new. I ain't tryna tell you what to do, but try to play cool. Baby, I ain't playing by your rules. Everything look better with a view. Why you always in the mood? Fuck around acting brand new. I ain't tryna tell you what to do, but try to play cool. Baby, I ain't playing by your rules. Everything look better with
ครับตอนนี้เราก็มาถึง บ้านช่างวัดแล้วนะครับ เราจะมารับเครื่องยนต์ สวัสดีครับช่าง
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ครับ ตอนนี้เครื่องยนต์เจ้า เบล อาร์ ของเราก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้เป็นเวลาหนึ่งทุ่มนะครับ ก็เดี๋ยว รอช่างประกอบนิดหน่อยนะครับ ประกอบฝาชุดคลัตช์ ก็เดี๋ยวยกกลับบ้านกันเลยนะครับ เรียบร้อย เรียบร้อยพร้อมส่งงาน
นี่อะไรเก่า
โอเค ครับก็เดี๋ยวพร้อมไปประกอบวันเสาร์นี้ วันเสาร์นี้เราจะขึ้นยกขึ้นรถกันแล้วนะครับ เพราะตัวรถเราทำไว้เสร็จแล้วนะครับ นี่นะครับปั๊มออโต้ลูปก็ ใช้งานได้นะครับก็เดี๋ยวไปต่อ นะครับก็เก็บ เครื่องให้หมดเลยนะครับ โอเคนะครับก็ ฝากร้านช่างวัดนะครับก็ อยากทำเครื่องอยากทำอะไรครับติดต่อมาได้นะครับผม กับเจ้า ยามาฮ่าเบลอาร์ ก็เดี๋ยวประกอบเสร็จก็เดี๋ยวรอชมกันอีกทีหนึ่งนะครับผม โอเคก็ฝากไว้เท่านี้นะครับ ขอบคุณครับช่างวัด ครับผม ครับผม เจ้า แอล เอส ตัวแรง ครับตอนนี้เราก็ออกมาจากบ้านช่างวัดนะครับหลังจากรับเครื่องยนต์เสร็จนะครับ ฝนตกแรงมากนะครับ ร้อยฝนตอนนี้เบาลงแล้วนะครับ เมื่อกี้ตกแรงมากโอ้โหฟ้าแลบ โอเคนะครับก็สำหรับช่างวัดก็รับทำเครื่องฟิตเครื่องสองจังหวะนะครับทุกรุ่นนะครับ พอดีเราไม่ต้องผ่าเองเลยนะครับ ก็ราคากันเอง ไม่แพงนะครับ ในส่วนของวันเสาร์นี้นะครับเราก็จะทำการ ยกเครื่องขึ้นโครงนะครับเพราะว่าเรา เตรียมพร้อมไว้หมดแล้วนะครับก็เดี๋ยวเสาร์ที่นี้เราจะได้ อ่ารีวิว เจ้าเบลอากันอีกทีหนึ่งนะครับผม โอเคก็เดี๋ยวเราขับรถกันก่อนนะครับ กลับบ้านนะครับผม โอเคสวัสดีครับ
Why you always in the mood? Fuck around, acting brand new. I ain't tryna tell you what to do, but try to play cool. Baby, I ain't playing by your rules. Everything look better with a view. Why you always in the mood? Fuck around, acting brand new. I ain't tryna tell you what to do, but try to play cool.